คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี เอฟ ซี มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับสูตรเจาะสองตัวเน้นๆนะครับสูตรตารางวันถุงเงินนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบสูตรนะครับตารางวันถุงเงินนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับชื่นชอบเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์นะครับหรือว่ากดติดตามนะครับกดแชร์นะครับให้ทางช่อง แอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็น กำลังใจนะครับในการคิดคำนวณนะครับบวกสูตรตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับมาฝาก เอฟ ซี พี่น้องรับชมในครั้งต่อๆไปนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ เอฟ ซี มิตรรักนะครับสูตรจากทางช่องก็ไม่ทำ เอฟ ซี พี่น้องผิดหวังนะครับสูตรจากทางช่องก็ได้อยู่ที่สองกับหกนะครับก็มาหกสาม สามหกตัวเจาะนะครับใครที่อยู่ในบ้านถึงจะได้นะครับหกสามแอดก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี มิตรรักที่มีความโชคดี ก็พากันคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรตารางวัน ถุงเงินนะครับแอดก็จะทำไปตามสูตรเช่นเคยนะครับจะตรงอกตรงใจ เอฟ ซี มิตรรักหรือเปล่าไปรับชมสูตรตารางวันถุงเงินพร้อมกันเลยครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางข้อสอบนะครับลาวพัฒนานะครับสูตรเจาะสองตัวเน้นๆสูตรตารางวันถุงเงินจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ก่อนจะไปรับชมสูตรนะครับเราก็มาสรุปข้อสอบแนวทางของลาวพัฒนานะครับในปีพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบแปดนะครับหรือว่าเดือนห้าแล้วนะครับ เอฟ ซี พี่น้อง นะครับจะครึ่งทางแล้วนะครับอีกเดือนหน้าก็เดือนหกนะครับก็ครึ่งทางของหนึ่งปี หนึ่งปีมีสิบสองเดือนนะครับ ข้อสอบล่าสุดออกอยู่ที่หนึ่ง หนึ่ง หก สาม เจ็ด สี่นะครับบางที่นะครับเอาหนึ่ง หนึ่งนะครับเป็นข้อสอบล่างบางที่เอาหนึ่ง หก บางที่เอาหก สามนะครับบางที่เอาเจ็ด สี่นะครับเจ็ด สาม เจ็ด สี่บนด้วยกันนะครับข้อสอบงวดนี้เข้าสาม หก หก สามนะครับอย่างที่แอดแจ้งนะครับใครที่อยู่ในบ้านถึงจะได้นะครับ นี่นะครับที่อยู่ในบ้านนะครับแอดให้เด่นอยู่ที่ หกแล้วก็สองนะครับหก สาม สาม หกตัวเจาะนะครับก็ขอแสดงความยินดีทั้งหนึ่ง หนึ่งด้วยนะครับ เจาะให้ด้วยนะครับหนึ่ง หนึ่งนะครับใครที่อยู่ในบ้านก็ยินดีด้วยนะครับกับ เอฟ ซี มิตรรักที่มีความโชคดี นะครับสำหรับหน้าห้องแอดเจาะสามคู่ก็บอกนะครับเจาะสามคู่โอกาสพลาดมันสูงในห้องแอดจะใช้เลขผสมให้เป็นห้าคู่นะครับจะมีห้าคู่นะครับตัวเด่นนะครับเพราะว่าสามคู่โอกาสพลาดมันเยอะวันที่ยี่สิบแปดเดือนห้านะครับผมสามหกหกสาม ก็ยินดีด้วยนะครับ เอฟ ซี พี่น้องก็คอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรตารางวันถุงเงินนะครับ แอดก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิมช่องแอดมินคิมนโชคพอเราก็คือเลขสูตรตารางวันนะครับแอดก็มีสามสูตรในการบวกลบคำนวณ เอฟ ซี พี่น้องรับชมนะครับ ก็จะมีสูตรตารางวันถุงเงินสูตรมังกรทองและก็สูตรเดินดีนะครับใช้ในการคำนวณข้อสอบไทยและก็ลาวพัฒนานะครับผม สำหรับฮานอยหวยหุ้นใช้ไม่ได้นะครับใช้ได้ข้อสอบไทยลาวพัฒนาเท่านั้นจะเป็นเลขตารางวันนะครับจะมีวันจันทร์ อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์และก็อาทิตย์ข้อสอบออกวันไหนคำนวณวันนั้นออกวันจันทร์คำนวณวันจันทร์ออกอังคารคำนวณวันอังคารนะครับล่าสุดแอดจับได้เก้ากับสอง สำหรับหกสามเป็นเลขผสมนะครับที่แอดบวกให้นะก็ได้อยู่หนึ่งก็มานะครับหนึ่ง หนึ่ง นะครับอย่างที่แอดเจาะให้ได้อยู่นะหนึ่ง หนึ่งนะสามตัวเด่นของแอดคือหนึ่ง หก สอง นะครับเข้าเลขหกกับเลขหนึ่งนะครับหนึ่ง หนึ่งมาท่านได้เฮนะครับ ต่อไปนะก็จะเป็นวันศุกร์นะครับก็จะมีเลขสี่เลขหนึ่งเลขหก เลขแปดเลขเจ็ดเลขศูนย์นะครับหกกับเก้าตัวเดียวกันถ้าตัวเด่นมากลับหัวได้เลยนะครับเพราะว่ามันชอบกลับหัวนะครับถ้ามันมาหกกับเก้านะครับ โอเคนะครับแอดก็จะคัดลงชุดวินนะครับข้อสอบในตารางนะครับตัวเด่นก็จะมีเลขศูนย์ เสียชีพอย่าเสียสัตว์เสียเข็มขัดอย่าลืมเลขศูนย์ หนึ่ง สี่ หก เจ็ดแล้วก็แปดนะครับสำหรับชุดวินนะครับสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบจับคู่จับวินนะครับ สำหรับสูตรเจาะสองตัวเน้นๆนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับสายวิ่งสายรูดเน้นอยู่ที่ เน้นรูดอยู่ที่นะครับหนึ่ง แล้วก็สี่นะครับสายวิ่งสายรูดรูดหนึ่งกับสี่นะครับเพื่อความชัวร์จะใช้สูตรของมังกรตารางวันถุงเงินนะครับ สำหรับหนึ่งนะครับแอดจะเจาะให้ไม่เยอะนะครับประมาณสามคู่นะครับอ่า เน้นรูดเลยนะครับสำหรับสายรูดนะครับก็จะมีศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง หก หนึ่ง นะครับสำหรับเด่นหนึ่งนะครับหรือ เอฟ ซี พี่น้องกลัวพลาดนะครับก็จะเป็นศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่งก็ได้นะครับ อย่างที่แอดแจ้งนะครับมาทีไรแอดคิมกลับนะครับใครไม่กลับก็แล้วแต่นะครับหกกับเก้าตัวเดียวกันนะครับกลับหัวได้ยิ่งดีนะครับถ้ามาเก้าหนึ่งก็จะว้าวุ่น ตามนี้นะครับสำหรับเด่นหนึ่งสำหรับตัวที่สองนะครับสายวิ่งสายรูดนะครับเน้นรูดอยู่ที่สี่นะครับจะมีศูนย์ สี่ นะครับสี่ หก หรือว่าสี่เจ็ดนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับข้อสอบนะครับสูตรเจาะสองตัวเน้นๆนะครับถ้ากลัวพลาดก็รูดเลยนะครับถ้าไม่รูดก็จะเป็นศูนย์ สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปดนะครับประมาณนี้นะครับ อย่างที่แอดแจ้งนะตาแอดคิมเหมือนเหยี่ยวนะครับมาทีไรกลับหัวให้เป็นสี่เก้านะครับ มาทีไรกลับทุกทีแล้วนะครับเพราะว่าหกกับเก้ามันตัวเดียวกันใครจะกลับก็กลับนะครับตามนี้นะครับสำหรับข้อสอบตัวเด่น สำหรับตัวเด่นก็ระวังอยู่ที่ศูนย์ หนึ่ง นะครับหก หนึ่งหรือว่าเก้า หนึ่งนะครับ อ่าสี่ สี่ หก นะครับแล้วก็สี่ เจ็ดนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเด่นจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องไม่ใช่ชอบตัวแอดคัดให้จับวินในตารางได้เลยนะครับ สำหรับเบิ้ลนะครับอ่าเบิ้ลเดี๋ยวก่อนนะครับมาชมสามตัวเด่นเลยนะครับสามตัวเด่นคัดพิเศษนะครับก็จะเป็น หก สี่ หก สี่ แปด สี่นะครับเลขผสม หก ศูนย์ เจ็ด หนึ่งนะครับเลขในตารางนะครับเลขผสมก็คือเก้า หก เก้า หนึ่ง สำหรับข้อสอบชุดหกตัวจะเป็นหนึ่ง ศูนย์ สี่ หก สี่ หนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับข้อสอบชุดหกตัวนะครับ สำหรับเบิ้ลก็จะมีอ่าหนึ่ง หนึ่งแล้วก็สี่ สี่นะครับกันให้สองคู่สายเบิ้ล ตามนี้นะครับสำหรับข้อสอบสูตรเจาะสองตัวเน้นๆนะครับจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยนะครับงวดที่แล้วก็เจาะเข้าหก สาม สาม หกทั้งลูดทั้งเจาะนะครับข้อสอบวันที่ยี่สิบแปดนะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับช่วยชอบก่อนออกไปอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องเข้ามาใหม่ที่ชอบอย่าลืมกดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆที่แอดมินคิมนำโชคพารวยเอามานำเสนอนะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องอยากได้ข้อสอบเม็ดเดียวนะครับหรือว่าเลขวิ่งล่างเลขวิ่งบนก็คอมเมนต์มาบอกแอดท้ายคลิปจะไปคิดค้นหาข้อสอบเม็ดเดียวเลขวิ่ง เอฟ ซี พี่น้องรับชมในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคเลยขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่นะครับโอกาสหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอ เอฟ ซี มิรักโชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ